ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยมัดรวมของแม่นริน
วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองห้าหกแปด แนวทางฮานอยมัดรวมวันนี้วิ่งรูดศูนย์กับหก เจาะหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง สองศูนย์ สามศูนย์ และสี่ศูนย์ ชุดสามตัว หกหนึ่งศูนย์
ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นริน บารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ